นี่ครับอาการ TFR สตาร์ทเงียบครับ นี่ครับไฟขึ้นไฟแบตมีครับ เวลาบิดสตาร์ทนะครับดูนะครับ นี่ครับบิดสตาร์ทแล้วเงียบครับไดสตาร์ทไม่ทำงาน โอเคครับ นี่ครับไฟแบตมีเกินสิบสองโวลต์ครับแต่เวลาบิดสตาร์ท ไดสตาร์ทไม่หมุน เช็คฟิวส์เช็ครีเลย์แล้ว ไม่เป็นไรครับ ต่อไฟตรงมาที่ไดสตาร์ทแล้วก็ยังไม่หมุนครับ เลยต้องรื้อไดสตาร์ทซ่อมครับ เดี๋ยวจะรื้อออกให้ดูครับ นี่ครับไดสตาร์ทของ อีซูซุ TFR มีน็อตอยู่สองตัว เบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับตัวล่าง อันดับแรกก็ต้องถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ถอดขั้วแบตแล้วก็มาถอดที่ ขั้วและปลั๊กของไดสตาร์ทนี่ครับ นี่ครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วครับนี่ครับ แล้วเราก็มาลองเช็คเอาสายจัมแบตโดยตรงนะครับ แดงบวกดำลบมานะครับสองเส้นนี่ครับ ลบ เราเราก็มา คีบตรงที่ โครงของไดสตาร์ทเนี่ยครับ บวกเราก็ตรงที่หัวน็อตที่เราขันขั้วออกนี่ครับ แล้วก็มีสายไฟเส้นหนึ่งเพื่อที่จะเช็คนะครับ นะครับลองเช็คดูครับ นี่ครับทำงานติดติดขัดขัดนะครับ นี่ครับ ไม่หมุนครับ ไดไม่หมุน โอเคครับหรือต้องรื้อดูภายใน นี่ครับหลังจากที่เราถอดมานะครับไดสตาร์ทของ TFR นะครับ อีซูซุ TFR ก็แบบนี้ครับ นี่ครับ แต่เราเจอ พิรุธเจอ ความผิดปกติตรงนี้ครับนี่ครับตัวนี้ครับ ครับเห็นมันหักออกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เลยต้องรื้อดูนะครับรื้อดูภายในให้ชัดเจนนะครับ นี่ครับมาดูส่วนที่จะรื้อนะครับเราจะรื้อส่วนนี้ออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มีฝาหลังนี้นะครับ นี่ครับส่วนที่รื้อมี น็อตตัวผู้เบอร์สิบอยู่สองตัวเนี่ยครับแล้วก็น็อตหัวแฉกสองตัวนี่ครับ ก็ด้านหลังเป็นฝาหลังเป็น ตัวผู้เบอร์แปดสามตัวครับ นี่ครับหลังจากที่ถอดดูแล้วนะครับ เราก็เจอปัญหาครับนี่ครับ ตัวชุดสะพานไฟนี่ครับหักครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับถ่านถ่านยังเหลือเยอะนะครับ ถ่านยังเหลือเยอะ แต่ทุ่นมีลายๆนิดหนึ่งนะครับ เรา ในๆเราก็ถอดแล้วเราก็ต้องรื้อทำความสะอาดแล้วก็เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียด ขัดตรงทุ่นอีกให้มันเรียบลงนิดหนึ่งนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมันเบนซินนะครับโอเคครับไปล้างครับ นี่ครับข้างในสกปรกมากครับมีผงของเกิดจากถ่านครับ นี่ครับตอนล้างไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับหลังจากที่เราล้างด้วยน้ำมันเบนซินประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบนะครับ ไดสตาร์ท TFR ตัวนี้เราจะซ่อม ซ่อมแต่ส่วนที่มันเป็นนะครับส่วนที่เสียนะครับนี่ครับส่วนที่แท่ง สกรูนี่หักนะครับนี่ซื้อมาใหม่ครับนะครับ เพราะถ่านถ่านยัง เหลือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลยใช้อันเดิมดูก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเคครับจะประกอบแล้วครับ จะประกอบเสร็จเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีครับ นี่ครับตอนประกอบจะมี mark นะครับ ตรงนี้นะครับดูดีๆนะครับนี่ครับ ขีดกับจุดนี้ต้องตรงกันนะครับมันมีสองด้านนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งครับ ยังเห็นไหนเลยเห็นไหนอยู่ นี่ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วจะมาทดลองดูกันนะครับ นี่ครับ แบต เอาแดงมาคีบตรงที่ แท่งสกรูของขั้วบวกเนี่ยนะครับ แล้วมีสายไฟอีกเส้นหนึ่งเพื่อที่จะมาจี้ จี้ไดดูนะครับจี้การทำงานของไดดูนะครับ ดำขั้วลบครับ อย่าคีบตรงโค้งของไดสตาร์ทเลยนะครับ ลองดูครับ นะครับ ใช้งานได้ครับ โอเคครับไปไปประกอบคืนที่รถคันนั้นนะครับ ครับหลังจากที่เราประกอบ ไดสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใส่ขั้วแบตนะครับเพื่อที่จะลองสตาร์ทรถดูนะครับ นี่ครับได้เวลาลองแล้วครับหลังจากที่ประกอบและใส่ขั้วแบตเรียบร้อยครับมาลองกันครับ โอเคครับ ติดง่ายใช้งานได้ครับ
ครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์ สำหรับคนที่มีรถรุ่นนี้แล้วเจออาการปัญหาแบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จ แล้วก็สตาร์ทได้สตาร์ทง่ายก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จครับ การซ่อมด้วยตัวเอง
ดับแล้วลองสตาร์ทใหม่ดูครับ โอเคครับใช้งานได้ครับ
ขอบคุณครับ